ซีดเผือดเลยทีเดียว สำหรับชูชัย ชัยฤทธิเลิศ เจ้าแม่เพชรหมื่นล้าน ล่าสุดทำเอาช็อก หลังจากที่นำต่างหูเพชรราคากว่า 30 ล้าน ออกจากตู้เซฟเพื่อถ่ายทำในรายการ YouTube ของตัวเอง ในช่องชาชัย The Universe กับทริปล่องเรือยอชต์ที่พัทยา ปรากฏว่าช่วงที่ต้องเต้นเต้นเดินแบบแรงแรงโจโจ เพลงมันส่งฟีลมันให้ เต้นแรงไปหน่อยจนต่างหูกระเด็นหาย ก่อนที่ทีมงานเข้ามาสะกิดว่าต่างหูข้างหนึ่งหายไปไหน ชูชัยถึงกับซีดระดมทีมทั้งหมดรีบหาด่วนๆ หาอยู่นานมากๆ ก็หาไม่เจอให้ทีมนักดำน้ำรีบลง ไปค้นหาช่วยด้วย สุดท้ายทีมงานจึงบอกให้ทำใจ ต่างหู 30 ล้านบาท น่าจะหล่นหายในทะเลแล้ว งานนี้ ชูชัยบอกหายจริงๆ ไม่ใช่คอนเทนต์ ต่างหูเพชรของพี่หล่นหายไปจริงๆ เสียดายก็เสียดาย แต่จะให้ทำไงได้ ต้องทำใจอย่างเดียว
เอาละครับทุกคนเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วตัวแป้งเองก็พยายามที่จะคุมตัวเองให้ใจเย็นลงมากที่สุดแล้วนะฮะ
เราประมาทไปหน่อย เต้นแรงไปนิด ไม่ระวังเอง คุณชูชัยชัยฤทธิเลิศ ประธานกรรมการบริหารบริษัทกรุ๊ปจำกัด
ไม่คงงอมยังไงก็ต้องงอม
ผู้คร่ำหวอดในแวดวงเครื่องประดับและอัญมณีชั้นแนวหน้า นอกจากนี้ชูชัย ชัยฤทธิเลิศ เจ้าแม่เพชรหมื่นล้าน ยังผันเป็นยูทูบเบอร์โชว์วิถีชีวิตไฮโซ
30 กว่าล้านนะลูกอย่าเล่นเล่นไม่ได้
กินหรูอยู่แพง
ไม่คงงอมยังไงก็